สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ Lumion หรือ Lumion นะ เวอร์ชันที่ผมใช้เป็นเวอร์ชัน11 นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาไล่ดูนะครับ ลองอ่านดูนะครับ ตัวนี้ Save กับ Save As นะครับ ส่วนตัวนี้โหลดก็จะเป็นงานเดิมของเราที่เราทำไว้นะครับ เริ่มต้นนะครับให้กด Create New นะครับ ก็จะมี Background ให้เรานะครับ ส่วนมากที่ใช้นะครับ ผมแนะนำเป็นตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เลือกได้ทุกอันนะครับ ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ในการใช้งาน คลิกเมาส์เนี่ยจะเป็นคลิกเมาส์ด้านขวานะครับ เพื่อเลื่อนนะครับ หมุนไปทางซ้ายและขวาเนี่ยก้มเงยก็แต่ต้องคลิกขวาไว้ด้วยนะ จากนั้นก็จะมีแถบตรงนี้นะครับ จะมีให้เรา Import งาน Import โมเดลต่างๆนะครับ ส่วนต้นไม้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้คนนะครับ พวกใน Indoor นะครับ แล้วก็ Outdoor แล้วก็คือรถแล้วก็ไฟนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ในการ Import ให้กดตรงนี้นะครับ สีเขียวตรงนี้ SketchUp นะครับ เป็นไฟล์ SketchUp ก็ได้ หรือ 3D Max ก็ได้นะ อันนี้รองรับนะครับ จะมีตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ มีdrop down menu ตรงนี้นะครับ เลือกดูนะครับ มี DWG นะครับ มี 3DS นะครับ ใครมี SketchUp ก็เลือก SketchUp ไปนะครับ ตัวนี้ก็ Import เข้ามานะครับ Import งานนะ เวอร์ชัน11 จะรองรับตัว SketchUp 2020 นะครับ 2020 2019 นะครับ เวลาเซฟงานเราใครใช้เวอร์ชัน2022 นี้ แนะนำให้ใช้ให้เซฟงานเป็นเวอร์ชัน2019 นะครับ จะรองรับ ลอง Import ดูนะครับ ผมขอตัวนี้แล้วกัน โอเค ตัวนี้ก็คือไฟล์สูงไปนะครับ หาตัวที่ต่ำกว่าแล้วกัน กดตัว M ที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ก็คือ select นะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ select ก็เสร็จแล้วนะ เวลาเราจะทำให้มันสมจริงหรือ render ต่างๆ ก็จะมีการแต่งสีตกแต่งสีนะครับ เข้าที่ Material เลยนะครับ Material ก็เลือกเราจะใช้สีพวกนี้หรือจะเอาสีเงาให้มันเงา ปรับความเงาตรงนี้นะครับ ก็ได้ เช่นกัน เราก็เลื่อนปรับแต่งดูนะ ตอนนี้ผมจะไม่ค่อยใช้นะครับ จุดตรงนี้ไม่ค่อยใช้เลยนะครับ ขอปิดไปนะครับ เราก็ผมจะใช้เป็นตัวนี้นะนี่แล้วก็เลื่อนตรงนี้ เอาสีขาวสีส้มก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พวกเรานะครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้นะครับ ค่าความเงากระจกต่างๆเนาะก็จะประมาณนี้แล้วก็กดถูกไปนะครับ ค่าต่างๆก็จะปรับเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันเลยนะครับ ในกรณีที่เราจะใส่ต้นไม้ก็มาที่บ้านนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ต้นไม้นะครับ กด 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไป จะใส่ต้นอะไรก็เลือกเอาเลยนะครับ ส่วนตัวผมผมติดดาวไว้แล้วนะครับ ผมจะเลือกต้นไม้ที่ผมเตรียมมา ที่ผมติดดาวไว้ที่มีให้ในโปรแกรมแหละ แต่เราก็ติดดาวเอามานะครับ วางปุ๊บเราก็กดตัว M นะครับ ก็คือ select นะครับ จากนั้นเราจะย่อขยายได้นะครับ มาตรงปุ่มนี้นะจะมีสเกลให้นะครับ แล้วก็ยืดหดลงนะ กด Shift เพื่อให้ช้าก็ได้นะ กด Shift กด Shift มันก็จะช้าหน่อยนะครับ ไม่เร็วเกินไป แต่ส่วนมากก็ไม่กดหรอกเลือกเลือกเอาเลยนะครับ นี่ไล่ๆเอาหรือกดตรงนี้ก็ได้นะ ก็คือจะต้นเล็กต้นใหญ่ได้ในลักษณะนี้นะครับ กดยางลบ กดถังขยะ แล้วก็กดตัวนี้ 1 ครั้งนะครับ ก็เสร็จแล้ว จากนั้นก็ select นะ วิธีการ move และย้ายให้เรากด Ctrl นะครับ แล้วก็กดซ้ายครอบ ก็อย่าลืมว่าโหมดต้นไม้ก็คือตัวนี้นะครับ move และย้ายเนี่ยก็คือจะย้ายแบบนี้ครอบนะครับ กด Ctrl นะครับ กด Ctrl คลิกซ้าย ลากครอบไปก็จะย้ายได้แล้วนะครับ จากนั้นเราจะย้ายใส่ layer ใช่ไหมครับเราก็จะขึ้น layer ให้ก็เลือกออกมา ตรง layer 2ก็ได้นะ มาอยู่ที่ layer 2ปุ๊บ จากนั้นเราลองปิดดูปิดได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ ในการใส่คนเราก็มาจิ้มที่คนได้เลยนะครับ จะเลือกตรงไหนก็ได้นะที่เราชอบนะครับ ลองไล่เลือกดูนะ จะมีคนให้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ประมาณนี้เราก็วาง เราจะหันได้นะครับ กด rotate ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อน การปรับแต่งสีอันนี้สำหรับคนในโปรแกรม Lumion ไม่สามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็จะคือจะได้ประมาณนี้แหละ จากนั้นกด select นะครับ มีรถให้ด้วยนะครับ จะมีรถมาให้นี่ กดวาง กด M เสร็จนะครับ เวลาการปรับแต่งหญ้านะ ขั้นตอนการปรับแต่งหญ้าก็คือมาที่หญ้าแล้วก็กดที่เปิดเปิดนี่ครับ เปิดปิด มันจะถามว่าไซส์ของเราจะให้หญ้ามันขนาดไหนก็ลองปรับดูที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวส่วนอื่นๆ เดี๋ยวค่อยมาลงเป็น EP ต่อๆไปแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าคลิปในการใส่รายละเอียดจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เราได้การเทสีแล้วก็ปรับแต่งในการใส่พวกนี้นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เปิดก็ได้นี่ เปิดแสงแดดก็ได้นะ ปิดก็ได้ลองปรับดู ลองปรับเล่นดูนะครับ ตัวนี้นาฬิกาพวกนี้สามารถปรับได้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะ ก็ขอข้ามไปเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองปรับดูนะครับ คนที่แบบชอบอยากให้มันแบบลองดูแสงเงาแสงและเงานะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับ พอเราวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ในการกรณีที่เราจะไป render นะครับ เลือกที่ render นะครับ เดี๋ยวขอลบรถนี้ทิ้งก่อน render กดที่ photo ได้เลยนะครับ รูปกล้องตรงนี้ ลงก็คือกดตัว E นะ ขึ้นกดตัว Q นะครับ W เดินข้างหน้า ตัว S ถอยหลังนะครับ ตัว A ด้านซ้าย ตัว D ด้านขวาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ Custom Style นะ กดที่ Custom Style ก็มีให้เราเลือก 9 Choice นะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ปรับตรงนี้นะครับเรียวนะครับเรียวแต่งพระอาทิตย์นะครับส่องประมาณนี้ อยู่ที่เราจะชอบนะครับ ผมจะใช้แสงแดดช่วยนะครับ แสงพระอาทิตย์ช่วยหน่อย ตัวนี้ความสว่างมากและน้อยนะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ นี่ฟ้าครึ้มหน่อย ปรับ High ไปเลยนะครับ Shadow เป็น Ultra หรือเป็น Normal ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลือกแล้วกันนะครับ เป็น Ultra ก็จะสวยหน่อย เสร็จแล้วนะครับ จัดฉากจัดมุมดีๆ แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้นะครับ กดชัตเตอร์1ครั้ง กดที่ render ตรงนี้นะครับ แล้วก็ render เลือก choice ที่เราจะ render ออกไปนะครับ กดที่ Desktop ก็ได้ปริ้นก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ หรือจะโปสเตอร์ก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้หมดเลยนะ ถ้ามีหลาย ๆ รูปกดตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เราเลือกหลาย ๆ รูปหลายภาพนะครับ ให้เลือกเป็นเซตไปเลยนะ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ให้เป็นเดสก์ท็อปไปเลย หรืออีเมลอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ ผมก็จะเลือกเดสก์ท็อปแล้วก็ไปเซฟตรงนี้บันทึกนะ ตรงนี้ในกรณีที่เรา render ช้าหรือเร็วอยู่ที่คอมเราด้วยนะครับ พอกดเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ